ถ้าจะให้นิยามคำว่าผู้พิการทางสายตาคนตาบอด ที่มองไม่เห็น
อาชีพของหนูมีทางเลือกน้อยค่ะ
หลายๆคนคงจะด้อยค่าเขา และเขาคงไม่มีความสามารถอะไร นอกจากการที่ขายลอตเตอรี่ หรือร้องเพลง ใหม่ก็อายกล้องนะรู้ป่ะ
ค่ะ
ไหนลองเปิดสิคะ
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่มีใครโอ้ไม่เป็นไรเลยค่ะสวยกว่าใหม่บอกเลยนะสวยกว่าตอนใส่แมสด้วย
นี่ค่ะ
อันนี้ใหม่พูดตรงๆพอใส่แมสแล้วมันไม่เห็นความสวยอ่ะมันไม่เห็นถึงอารมณ์ที่คุณอยากจะพูดออกมา
ค่ะ
น้องนิ้งเป็นผู้พิการทางสายตาอันเนี้ย เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้ สายตาของเรา ได้มีการพิการสูญเสียคะ
เกิดมาก็เห็นพ่อกับแม่บอกว่าเป็นปกติค่ะ แต่พอแบบตอนที่ว่าเริ่มหัดเดินได้นี่คือลื่นล้มค่ะ หัวฟาดพื้น แล้วทีนี้ก็ตาแดง แล้วก็ สมัยอยู่บ้านนอกก็ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีตังค์ไป ตัวจังหวัด เขาก็เลยพาไปหาหมอพวกแบบหมอผีหมอไสยศาสตร์อย่างเงี้ย พ่อกับแม่บอกว่าเขา เคี้ยวหมากไปแล้วเขาก็พ่นใส่ตาอย่างเงี้ย ก็เลยได้เข้าโรงพยาบาลใหญ่จริงๆ เขาก็บอกว่าไม่มีอุปกรณ์รักษาได้ เขาก็เลยส่งเข้ากรุงเทพ เขาก็ได้ทำการรักษาแล้วเขาก็ หาสาเหตุให้หนูไม่ได้ เขาก็เลยให้เป็นมะเร็งตา สุดท้ายก็ได้ฉีดคีโม แล้วก็ได้เอาตาข้างซ้ายออกข้างหนึ่ง ฉีดคีโมหน้าก็เลยไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
แล้วตอนนั้นตาข้างขวาเรามองเห็นไหมคะ
ยังพอมองเห็นอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เห็นเท่าคนปกติ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ ค่อยๆ
ก็ เสื่อมมาเรื่อย
เสื่อมลงกับตาข้างขวาเท่ากับว่าตอนนี้คือ
ๆค่ะ ก็ บอดสนิทค่ะ
บอดสนิทเลย
เคยทำใจไว้แล้วค่ะว่า สักวันหนึ่งมันต้อง มองไม่เห็น มองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นก็ยังต้องสู้ต่อไปค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่พูดว่ายังไงบ้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
คือเขาก็ส่งให้หนูเรียน หนูก็เรียนเท่าที่หนูแบบพอไปได้ เขาก็ คือตอนนี้เหลือแต่พ่อคนเดียวค่ะแม่เสียไปแล้ว บางทีก็รู้สึกท้อแท้ค่ะคือแบบ ไม่มีแม่แล้วก็ไม่รู้แบบ ไม่รู้จะอยู่ไปทำอะไรอะค่ะ
คุณฟังใหม่นะคุณยังได้มีโอกาสเคยเห็นหน้าแม่แต่คุณเชื่อไหมปะ ใหม่อายุ 43 ใหม่ยังไม่เคยเห็นหน้าแม่ตั้งแต่เกิดสิ่งที่ใหม่กำลังจะบอกคุณคือคุณโชคดีที่ได้เห็นหน้าแม่แล้วและสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรู้สึกท้อทุกคนรู้สึกได้ทุกคนเกิดขึ้นได้ แต่ อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมถึงหายท้อและลุกขึ้นสู้กับการที่ต้องสูญเสียดวงตาสองข้างและสูญเสียคุณแม่คะ
ยังมีพ่อให้เป็นกำลังใจค่ะ
คุณเราขนลุก <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ หนูยังเหลือพ่อแล้วก็ยังเหลือน้อง
เราเข้าใจคำว่า มีพ่อคนเดียว
พี่ไม่ต้องร้อง
ให้กำลังใจเราหน่อยดิ คุณบอกเราว่าไม่ต้องร้องใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนใหม่ได้คุยกับตัวเองเหมือนใหม่ได้เห็นตัวเองแล้วสิ่งที่คุณพูดว่า คุณหายท้อเพราะว่าคุณมีพ่ออยู่ มันโดนใจเราเพราะว่า พ่อเราคือทุกอย่างเหมือนกันแต่ก็มีความสุขเนาะถึงมีแค่พ่อคนเดียวมันเหมือนมีทั้งแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ปะพ่อของพี่เนี่ยก็เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเจอคนประเภทเดียวกันที่ ขาดแต่อบอุ่นรู้สึกอีกคำหนึ่งตรงที่เราร้องไห้มาแล้วเขาพูดขึ้นมาว่าพี่ไม่ต้องร้องไห้นะมันรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้เรามาปลอบคุณเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมานั่งร้องไห้และเราก็ไม่คิดว่าจะต้องได้ประโยคดีๆจากเขา จากที่เคยได้อยู่กับคุณพ่อทำไมวันนี้ถึงแยกย้ายจากคุณพ่อแล้วได้เดินทางมาที่บ้านหลังใหม่ที่ชื่อว่าศูนย์พัฒนาอาชีพคนตาบอด
รู้สึกว่าเราอยู่เราก็ไม่มีประโยชน์เรามาหางานทำดีกว่าแบบนี้ค่ะส่งเงินให้พ่อบ้าง ในบางครั้งที่แบบ ได้เยอะหรือว่าเหลือเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เรา ดูแลพ่อไม่ได้ทางแบบ ร่างกายหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ใช้อันนี้แทนคือดูแลด้วยทุนทรัพย์ที่เรายังพอมีค่ะ
เหนื่อยไหม
ก็ เหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องสู้อะค่ะ อาชีพของหนูของคนพิการสายตาก็มีทางเลือกน้อยค่ะ ไม่ขายลอตเตอรี่ก็ นวดบางทีก็ไปเปิดหมวกร้องเพลง แต่ความสามารถของหนูทางนั้นไม่มีค่ะหนูสามารถทำได้แค่ ที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
คุณรู้เปล่าคนเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คุณอาจจะเคยได้ยินว่าขอโทษนะ บางคนบอกว่าผู้พิการทางสายตาจะต้องร้องเพลงเก่งจะต้องร้องเพลงเพราะ
ค่ะ
คนเหล่านั้นใช่อาจจะร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะแต่เขาอาจจะนวดไม่เก่งเท่าคุณคุณร้องเพลงไม่เป็นร้องเพลงไม่เก่งร้องเพลงไม่เพราะแต่ดันนวดเก่งกว่าเขาเนี่ยสิ ใช่เปล่า มันดีกว่าคนอื่นรู้ไหม พอเราได้มาที่บ้านหลังเนี้ยมันทำให้คำนิยามเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้รู้เลยว่าผู้พิการทางสายตาเขามีดีที่จิตใจของเขาเขาคือบุคคลที่สามารถเป็นแรงกระเพื่อมและทำให้คนที่ท้ออยู่ลุกขึ้นสู้คนคนนี้เหมือนฟ้าส่งมาให้เขาถนัดในเรื่องของการบรรเทาทุกข์ให้กับคนอื่นแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีเพราะว่าเขาได้นวดให้พี่รู้สึกว่าสบายกายสบายใจมากขึ้น
จับเส้นหรือว่าจุดเนี่ย มันจับจากอะไรอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ มองเห็นได้ด้วยตาเรา
ใช้สัมผัสเอาอะค่ะ
หรอ
คือแบบว่ากดตามที่เรียนมา
อ๋อเหรอ
ใช้นิ้วสัมผัสว่าตรงนี้กระดูกนะ ตรงนี้เส้นมันก็จะนุ่มๆ
อืม อุ๊ยท่านี้อ่ะคล้ายๆอย่างนี้มันจะตดเอาอ่ะจำได้
<laughs>
นวดตรงไหนนะที่เขาตดกันอ่ะ เปิดกระบังลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจักรตี
เฮ้ย นี่เหมือนเอาสองคนมานวดเราเลยอะคุณเอาอะไรมาจากไหนคุณเหนื่อยไหมเนี่ยทุกวัน
ไม่ค่ะ
วันหนึ่งนวดกี่คนจ๊ะ
ก็แล้วแต่แขกจะมาเยอะมาน้อย ประมาณ 5-6 คน
จริงเหรอแล้วมันไม่เมื่อยตัวเองเมื่อเวลานวดคนหลายๆคนต่อวัน5คนอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะเมื่อยค่ะ บางทีก็ใช้ให้แฟนนวดให้
อุ้ยมีแฟน
<laughs>
อุ้ย เขินแล้วแฟนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเรียกแฟนมาเซ มีแฟนนะจ๊ะ
<laughs>
ว่าไม่ได้มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า หรอแล้วคบกันมานานยัง
ก็ตั้งแต่ปี56
ขอโทษนะถามขออนุญาตถามแฟนเป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนกันไหม
ชอบ เหมือนกันค่ะ
คนหลายๆคนที่มีสายตาปกติ เขาจะเลือกคู่รักจากภายนอกกายภาพต้องหล่อต้องสวยต้องรวย คุณทั้งสองคนน่ะเป็นผู้พิการทางสายตาทั้งสองคนใช้อะไรมองกันและกันและเลือกมาเป็น แฟนในวันนี้
ก็ใช้ใจค่ะ
ฟังเอาไว้นะคะ ใจมันนำพาทุกสิ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เรามองไม่เห็นเขาว่าเขาหล่อแค่ไหน แต่เราใช้ใจในการเลือกเป็นคู่ชีวิตถูกไหม
ค่ะเขาก็ดูแลหนูได้อะค่ะ
ดูแลยังไง
คือแบบ เวลาหนูรู้สึกแบบท้อแท้อย่างเงี้ยเขาก็ แบบคอยพูดให้กำลังใจ
มันรู้สึกว่าเฮ้ยความมืดมัว มันไม่ใช่สีดำเสมอไปอะแต่มันกลายเป็นโลกสีชมพูเขามีความรักที่ดีได้ด้วยนี่และเขาก็มีแฟนที่ดีได้ด้วยนี่
เนี่ยแล้วปกติเนี่ยเห็นว่านวดวันหนึ่ง5 คน6 คนก็เมื่อยอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อยมากไหม
ก็มากอยู่สมควร
มากพอสมควรแล้วปกติก็คือให้แฟนนวดใช่ไหม
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าใหม่เห็นว่าคุณเนี่ยนวดให้ใหม่แล้วใหม่ อยากจะให้คุณสบายตัวบ้างใหม่อยากจะขอนวดให้คุณหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้เหรอคะ
ได้เหรอคะไม่ปฏิเสธด้วยใหม่ขอนวดให้นะ
ค่ะ
โอเคจะได้หายเมื่อยขออนุญาตนวดนะคะ
ค่ะ
ปกติปวดส่วนไหนเมื่อยส่วนไหนบอกหมอมาเลยจ้า
ปวดไหล่ปวดคอค่ะ
แหมเกรงใจแต่ปวดไหล่ปวดคอจ้าอะดูนะบางครั้งเนี่ยการนวดเนี่ยมันทำให้คนอื่นสบายก็จริงแต่มันทำให้เราเนี่ยลำบากตอนนวดเสร็จ ใช่ไหมคนที่เขาเป็นผู้ส่งบ่อยๆบางครั้งเขาก็อยากจะเป็นผู้รับบ้างแต่คุณอาจจะไม่กล้าเรียกร้องร้องขอ เดี๋ยว เริ่มเมื่อยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าใจคุณแล้วว่าวันหนึ่ง5-6 คนเนี่ย มันใช้แรงแค่ไหนเพราะว่าขนาดใหม่นวดคุณคนเดียวใหม่เมื่อยเลยแล้วใหม่ก็คิดว่าใหม่ไม่น่าจะถนัดอะทำได้ไม่ดีเท่ากับคุณเพราะว่าคุณเนี่ยแฟนก็ทำ นวดให้ดีหรือเพื่อนมานวดให้ดีแล้วพอใหม่มานวดมันรู้สึกว่ามัน ไม่ถูกจุดเลยเอางี้ดีกว่าใหม่เป็นนักแสดงใหม่เป็นดาราใช่ไหมใหม่ขอตอบแทนคุณด้วยการที่ทำในสิ่งที่ใหม่ถนัดดีกว่า คุณรู้เปล่าว่าคุณเนี่ย สวยมากเลยนะทุกคนมีความสวยของแต่ละคน แล้วใหม่ก็เชื่อว่า คุณสวย ในแบบตัวเอง เดี๋ยวใหม่จะทำให้คุณสวยที่สุดเลยในวันนี้โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณนิ้งเห็นคุณนิ้งบอกว่า คุณนิ้งไม่กล้าที่จะถอดแมสก็เลยใส่แมสมาในตอนแรกเพราะคิดว่าตัวเองไม่สวยไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อยากให้คุณนิ้งเนี่ย ลืมในสิ่งที่ตัวเองคิดไปเลย เพราะว่า วันนี้ที่ใหม่สัมผัสได้ คุณสวย สวยมาจากใจ
ค่ะ
สวยมาจากความคิด สวยมาจากสิ่งที่คุณเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
ใหม่อยากตอบแทนคุณด้วยการที่ใหม่จะทำให้คุณ สวยมากขึ้นในแบบที่คุณสวยได้ อ่ะไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวดูกันอ่ะนั่งอย่างนี้นั่งค่อมนั่งค่อมม้าไม้ทำไมถึงอยากแต่งหน้าให้กับคุณนิ้งเพราะว่าเขาไม่เคยแต่งหน้าเลยหมดความมั่นใจในตัวเองละอายแม้กระทั่งใส่แมสไม่อยากเปิดแมสไม่อยากให้ใครเห็นหน้าแต่เราต้องการให้คุณค่าเขาว่าเขาคือคนตาบอดหรือผู้พิการทางสายตาที่สวยที่สุดในบ้านหลังเนี้ยฟาร์มผมหรือเปล่าเนี่ยผมหนามากผมสวยมาก คุณนิ้งเสร็จแล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกดีใจที่วันนี้มาแบบว่าทำให้เปลี่ยนแปลงถูกไหม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะลองถามดูว่าเอ๊ะมีคนคนหนึ่งเขาจะแบบ ยังไงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะนั่งรอก่อนนะแป๊บหนึ่งลืมของ สวยไหม
ครับ โอ้
ถักเปียสวยไหม
เหมือนดาราช่องเจ็ดเลย
สวยไหมแฟนเปลี่ยนแปลงไหม
โอ้เปลี่ยนแปลงแล้วครับเนี่ย
เปลี่ยนแปลงไหมเขาถักเปียสองข้าง
โอ้
ดีใจไหม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอปกติเขาจะไม่เคยถักเปียแบบนี้ผมเขาจะไม่ได้สวยแบบนี้ใช่ไหมอ่ะลองคุณลองนั่งคุณลองนั่งเดี๋ยวใหม่ค่อยๆช่วยแล้วลองหันหน้าซิอ่ะลองจับที่หน้าซิว่าเอ้ยปากเขาทาด้วยนะมีลิปสติกด้ว
อ่า อ๋อมีลิฟต์ด้วย
ย
โอ้ยจะเปื้อน
มีลิปด้วยสีชมพู เนี่ยเขาทาแก้มสองข้างรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ดีใจกับเขาด้วย เพราะว่าเขาชอบแบบนี้อยู่แล้วเขาชอบ
จริงเหรอ
อยากเป็นแบบนี้
หรอแล้วไม่ถามนิดนึงสิปกติคนเราอ่ะเขาจะ เลือกแฟน จากกายภาพแต่ว่าเราด้วยความที่เป็นผู้พิการทางสายตาทั้งคู่ เรารักเขาที่อะไร
เอาเราก็เลือกจากแบบเวลาที่เราแบบ ยากลำบากเขาเข้ามา support ทางกำลังใจอะไรเงี้ยพี่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอนี่ก็คือการซับ
น้ำเย็นๆให้กินสักแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้
เฮ้ย มันดีนะแล้วเวลาคุณนิ้งเขาท้อล่ะ
เราก็
เราให้กำลังใจเขายังไง
แล้วก็เอาจะไปลูบหัวไปแบบไปแหย่ไปหยอกให้แบบ
ลูบหัวยังไงลูบหัวยังไงอยากเห็น
อาจจะแกล้งยีหัวอย่างเงี้ย
นี
แบบ
่
ยุ่งหมดแล้ว
หยอกกันน่ะ
มันก็เป็นความอบอุ่น
ครับ
ความน่ารักถูกไหม
แต่เราไม่ค่อยจะพูดกันมากครับเรา
เคยบอกรักกันไหม
เอ๊ะไม่ค่อยนะ
เอ้ยไม่ค่อยนะแล้ววันนี้อยากบอกรักบ้างเปล่า
<laughs>
อยากบอกรักเปล่าใครอยากจะบอกใครนะไม่บังคับนะอยากจะพูดก็พูดไม่พูดก็ไม่พูด
ก็ อ๋อมันไม่เป็นไรครับมันรู้กันอยู่แล้ว
อยากให้คุณบอลเนี่ย ช่วยบอกอะไรกับหลายๆคนที่ดูเราอยู่ ว่าวันนี้บางครั้ง เขากำลังมีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือบางครั้งเขามีคู่ชีวิตแล้วมันไม่ใช่ทั้งๆที่เขามองเห็น
ก็
แต่เรามองไม่เห็น
ครับ
อยากจะบอกอะไรเขา
จริงๆมันเริ่มจากการแบบ เขามีชีวิตคู่มันอย่าไปคาดหวังมันนะครับพอเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังมาก
อืม อืม
มันก็จะเพราะคนเรามันไม่รู้หรอกว่าอยู่กันไปมันจะอยู่ได้นานหรือไม่นาน
อืม
10 ปีแรกอาจจะรักกันดี
อืม
อีก10 ปีอาจจะไม่ได้รักกันเพราะว่า คนเรามันบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่หวังใช้ชีวิตให้มีความสุขไปในแต่ละวันมันก็จะไม่มีอาการที่แบบเหมือนคนอกหักฆ่าตัวตายหรือผิดหวังกับความรักแล้วไป
อืม อืม
ทำในสิ่งที่ไม่ดีอะครับ
อย่างที่พี่เขาบอกค่ะ
เอา
ไม่ต้องคาดหวัง กับสิ่งที่แบบ เรา อยากได้อยากเป็นอยากมีให้มากไป
อืม
เราอยู่กับ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
อืมสุดท้ายเนาะ
ครับ
อยากจะบอกอะไรในสิ่งที่ไม่เคยพูดกับนิ้งไหม
<laughs>
อ่ะ
ก็นั่นแหละครับก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละครับ
มันเป็นประโยคที่แบบ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ฟังแล้ว
<laughs>
ตลอดกาล
ครับ
เป็นประโยคธรรมดาที่ตลอดกาลอยู่กันแบบนี้เรื่อยๆเขามาสอนเราได้ว่าความรักมันคือความอบอุ่นและคือความผูกพันที่ไม่ต้องโหยหาแต่คำว่า รักฉันนะรักเธอนะความว่ารักมันไม่ได้สำคัญเลยเท่ากับสิ่งที่อยู่กันไปนานๆนะคำนี้ มันธรรมดานะแต่มันคือตลอดไป
หนูชอบตรงที่พี่เขาไม่ทำร้ายไม่มีทุบตีเหมือนคู่อื่นเขา มากกว่ารักก็คือคำว่าผูกพันไปแล้วค่ะ
มากกว่ารักคือความผูกพัน
ตอนที่หนูเจอพี่เขาครั้งแรกหนูรู้สึกว่า ได้ยินเสียงพี่เขาคือเหมือนหนู รู้จักเขามาก่อนอะ
โอ้โห
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักรู้สึกแบบผูกพัน
โอ้เขาน่ารักนะเขาอบอุ่นนะมันเหมือนแบบเขาคงเป็นเนื้อคู่กันมา ที่ต้องไปเจอกันและช่วย support กันมันรู้สึกดีค่ะว่า ความรักอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คนตาบอดหรอก แต่ความรักทำให้คนตาบอด มีแสงสว่างมากขึ้น ก็ขอให้รักกันมากๆนะโอ้ย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ็นหน่อยสิเอ็นหน่อยสิเอ็นหน่อยสิโอ้
<laughs>
ย <laughs> ในโลกของความเป็นจริงเราอาจจะเจอคนที่จริงไม่จริงเลียวไม่เลียวปลอมไม่ปลอมแต่คนคนนี้เขาเอาความเป็นธรรมชาติมาใส่เราได้เห็นความน่ารักของคนที่ไม่สมบูรณ์แบบมันรู้สึกได้เลยว่านิสัยเขาทำให้คนรักเขาไม่ว่าวันนี้คุณนิงเขาจะคิดว่าฉันเป็นผู้พิการทางสายตาฉันตาบอดฉันไม่มีใครฉันสูญเสียแม่ฉันอยู่ห่างไกลพ่อฉันไม่เหลือใครแล้วพี่อยากจะบอกคุณนิงว่าไม่เป็นไรวันนี้ ผมจะอยู่ข้างคุณ